สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาสอนซ่อมจักรยานไฟฟ้ากันนะครับ ตัวจักรยานไฟฟ้า เราก็ เช็คไฟตรงไหนขาดตรงไหนอะไรนะครับ มีลูกค้าท่านหนึ่งบอกว่ามอเตอร์ไซค์ไม่ติดเราก็มาไล่ดูนะครับ ปรากฏว่าสาย Hall sensor ก็ขาดนะครับ แล้วก็สาย UVW สายมอเตอร์ไฟฟ้าก็หลุดนะครับ เราก็ทำการเชื่อมต่อ นะครับ โดยใช้ตะกั่วให้แน่นนะครับ แล้วจุดไหนที่เป็น จุดฉนวนก็ให้ระวังด้วยนะครับ ให้ระวังให้พันให้แน่นทีนี้เดี๋ยวเราจะมาถอดหัวกะโหลกนะครับ เพราะว่าปรากฏว่า เราหมุนบิดคันเร่งแล้วมันไม่ทำงาน แสดงว่าจะต้องมีจุด คันเร่งมีการไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ เราก็เอาคันเร่งมาถอดแล้วเราก็ ดูที่ตัว Hall sensor ของคันเร่งด้วยนะครับ ปรากฏว่ามันหลุดเราก็เสียบเข้าไป ตอนนี้เราสาธิตการแกะนะครับ เราค่อยๆแกะนะครับ แกะมามันจะเป็นสายฝอยนะครับ แล้วเราก็ ทำอีกข้างหนึ่งเป็นสายฝอยเพื่อมาเชื่อมกันนะครับ แล้วบีบนะครับ มันจะประจุไฟฟ้ามันจะเคลื่อนตัวได้ดี นะครับ เราจะไม่แค่พันนะครับ เราเอามาทำแฉกเป็นดาวนะครับ แล้วเราก็สวมไปนะครับ จับแล้วเราก็เอาตะกั่วยา ตะกั่วออกมันเข้าไป ก็ ทำการเสร็จแล้วครับ ตอนนี้มอเตอร์เราลองบิดดูนะครับ ว่าล้อหลังหมุนไหม เราก็มาดู เห็นไหมครับ หมุนติ้วเลยเห็นไหมล้อหลังหมุนติ้วแสดงว่าใช้งานได้ครับหากเพื่อนๆสนใจซ่อมจักรยานไฟฟ้าก็ติดต่อเราหน้าเพจได้นะครับ ขอบคุณครับ